มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกิดมาไม่เคยเจอ แม่บ้านพบสับปะรดแปลกมี7 เศียรเชื่อมาให้โชค วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดนครนายกได้มีชาวบ้านพบต้นสับปะรดแปลกออกมานะคะ ซึ่งมีการออกลูกมา1หัวแต่ว่ามีจุกถึง7หัวจุกค่ะ อยู่ที่บ้านเลขที่ 72/1 หมู่ที่ 5 ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นบ้านของนายสมพงษ์บุญทาทิน บริเวณบ้านเป็นบ้านไม้2ชั้น แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ และต้นสับปะรดกว่า 20 ต้น ซึ่งสับปะรดแต่ละต้นนั้นกำลังออกผล แต่ที่น่าแปลกที่สุดมีอยู่1ต้นที่ออกลูกไม่เหมือนสับปะรดทั่วไป โดยผลของสับปะรดนั้นมีหัวจุกถึง7จุกค่ะ สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้าน นำดอกไม้ธูปเทียนผ้าสามสีมาจุดธูปบูชาขอพรเผื่อว่าจะมีโชค จากการสอบถามนางสาวกิม ชัยชุมพลอายุ 53 ปีแม่บ้านที่ทำงานอยู่บ้านหลังนี้เล่าว่าวันนั้นกำลังเอาข้าวให้หมา ช่วงเย็นเจ้าของบ้านเรียกเฮ้ยเฮ้ยมาดูต้นสับปะรดแปลกๆเคยเห็นหรือเปล่า สับปะรดมี7เศียร เราเองพอไปดูก็เฮ้ยของแท้ก็เลยถ่ายรูปให้เพื่อนที่กรุงเทพดู แล้วก็พาพวกชาวบ้านมาดูเขาบอกว่าจะร่ำรวยกันแล้วก็เลยพากันเอาธูปเทียนมาจุดเผื่อจะได้โชคลาภซึ่งตนเองเกิดมาไม่เคยเห็น เห็นแต่ในเพจหนังสือพิมพ์แต่ไม่เคยเห็นของจริงเพิ่งเคยเจอก็เลยนับจุกสับปะรดได้7จุก1ต้น ก็จะนำเลข71ไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้เผื่อได้โชคลาภกับเขาบ้างทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ